นี่คือปราสาทละลมทม ศิลปะเขมรโบราณ กำหนดอายุ ได้ 900 ถึง 1,000 ปี ปราสาทแห่งนี้เป็นเทวสถานที่ใช้ บูชาพระศิวะเจ้า นะคะ เป็นใหญ่ ตลอดจนถึง ปราสาทละลมทมนะคะ ได้ มี บทบาทต่อ มนุษย์ในฐานะ เป็นศาสนสถานและเป็นที่ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู บริบทโดยรอบในปัจจุบันนะคะ โดยรอบคูน้ำคันดินนะคะ มีป่า เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติล้อมรอบนะคะ มีความสงบสุข เพราะปราสาทละลมทมตั้งอยู่ณบ้านศรีสุข อำเภอ บ้านกรวด จังหวัด บุรีรัมย์ ถือว่าเป็นปราสาทขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมาก บรรยากาศปราสาทละลมทม เดี๋ยว yasothara จะพาทุกท่านไปชื่นชมบรรยากาศโดยรอบว่ามีความสวยงาม มีความอลังการและมีความยิ่งใหญ่ขนาดใดนะคะ ปราสาทละลมทมนี้นะคะ ตั้งอยู่ณบ้านศรีสุข ตำบลเขาดินเหนือ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ถือว่าเป็นปราสาทในศิลปะเขมรสร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดู มี เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 กำหนดอายุประมาณ 900 ถึง 1,000 ปีมาแล้วนะคะ ประกอบด้วยอาคารต่างๆ ดังนี้ ไม่ว่าแต่จะเป็นปราสาทประธาน บรรณาลัยหรือวิหารจำนวน2หลังนะคะ อาคารดังกล่าวล้อมรอบด้วยกำแพง ก่อด้วยศิลาแลง ล้อมรอบปราสาทประธานและบรรณาลัยมีซุ้มประตูโคปุระนะคะ ทั้งทางเข้าด้านทิศตะวันออก และคูน้ำคันดิน ตัวยูล้อมรอบนะคะ ปราสาทแห่งนี้นะคะ มีเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ 1 งานกับ 10 ตารางวานะคะ นี่คือปราสาทละลมทม ด้านหน้าทุกท่านจะมองเห็นบันปราสาทและก็กำแพงแก้ว ฝั่งทางโน้นและฝั่งทางนี้นะคะ ดูว่าเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่และก็งดงามขนาดไหน 900 ถึง 1,000 ปี เป็นอายุที่มากโข ในการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนะคะ ในตลอดระยะ 100 ปี 200 ปีมา เราจะสังเกตได้ทางด้านประวัติศาสตร์ว่ามีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมาหลายยุคหลายสมัย ทั้งยุคที่มีการรบราฆ่าฟัน ทั้งยุคที่มี การเกิดโรคภัยไข้เจ็บ และก็ทั้งยุคที่มีการล่าอาณานิคม ตลอดจนถึงยุคที่รุ่งเรืองที่สุดและยุคที่ อับเฉาที่สุดก็เกิดขึ้นอยู่ในเมืองมนุษย์แห่งนี้นะ ดังนั้นปราสาทแห่งนี้ได้ เกิดขึ้นและตั้งอยู่มานับ พันปี จึงเป็นสิ่งที่ไม่แปลกเลยว่าจะมีลักษณะเป็นเช่นนี้ อาจจะมีมนุษย์มีความโลภเป็นอาทิได้เข้ามาก่อกวนและค้นหา